สวัสดีครับ วันนี้ JinAomsin ก็พามาดูการเก็บน้ำผึ้งเดือนห้านะครับคุณผู้ชม เป็นน้ำผึ้งที่มีคุณภาพแล้วก็มีความเข้มข้นสูง ช่วยบำรุงร่างกาย สมานแผล เป็นยาอายุวัฒนะ ดูแลผิวช่วงหน้าร้อนได้อย่างมีคุณภาพนะครับ และอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือกนะครับ แนะนำว่าน้ำผึ้งเดือนห้าคือน้ำผึ้งที่ดีที่สุด และเหมาะกับการเอามาทานเพื่อทานเป็นยามากที่สุดนะครับ น้ำผึ้งเดือนห้านะครับ จะมีความเข้มข้นสูง เนื่องจากเป็นช่วงหน้าแล้ง ดอกไม้กำลังเบ่งบาน น้ำผึ้งที่เก็บช่วงนี้ก็จะมีความชื้นน้อย ภูมิปัญญาชาวบ้านในการตีผึ้งเอาน้ำหวาน โดยจะตีผึ้งในวันที่เจ็ด หลังจากที่พบรังผึ้ง ในระหว่างเจ็ดวันก่อนจะตีผึ้ง จะต้องไม่มีฝนตกลงมา เพราะจะทำให้น้ำผึ้งเหลว และไม่เข้มข้นในช่วงหน้าแล้งนะครับ ตามตำราเภสัชกรรมไทย น้ำผึ้งมีรสหวาน สรรพคุณบำรุงกำลัง แก้สะอึก แก้ไข้ เป็นยาอายุวัฒนะ และช่วยสมานแผล น้ำผึ้งเป็นส่วนประกอบในตำรับยาไทยหรือพิกัดไทยหลายขนาน เช่น ตรีมธุสร บำรุงธาตุ ช่วยให้เจริญอาหาร มีส่วนผสมของน้ำผึ้ง น้ำตาล และน้ำมันเนย และยาที่ใช้ในการบำรุงร่างกายตำรับต่างๆ จะมีส่วนผสมของน้ำผึ้ง ซึ่งแพทย์แผนไทยใช้น้ำผึ้งในการแต่งรสยา เพื่อให้ยารับประทานง่ายขึ้น แต่จะไม่ใช้กับผู้ป่วยเบาหวาน เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง นอกจากนี้ทางการแพทย์แผนไทยยังใช้น้ำผึ้งเป็นการยึดเกาะนะครับ เป็นสารยึดเกาะประสานผงยาลูกกลอนให้จับเป็นก้อน จากข้อมูลการศึกษาวิจัยพบว่าน้ำผึ้งบริสุทธิ์มีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ช่วยสมานแผล ลดอาการอักเสบ ดับกลิ่นของแผล ช่วยให้แผลหายเร็วขึ้น ปัจจุบันมีการใช้น้ำผึ้งเป็นส่วนประกอบในอุตสาหกรรมเวชสำอาง โดยใช้ดูแลผิวพรรณ รวมถึงอาหารเสริมต่างๆมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ การเลือกใช้น้ำผึ้งก็มีข้อพึงสังเกต หากพบว่าเป็นน้ำผึ้งป่า ต้องสอบถามหรือตรวจสอบให้แน่ใจว่าบริเวณที่เก็บน้ำผึ้งไม่มีดอกไม้ที่เป็นพิษ เพราะอาจจะทำให้เกิดพิษ หรือไม่ได้ผลเท่าที่ควรจากการใช้น้ำผึ้งป่า และผู้ที่ควรใช้น้ำผึ้งบริสุทธิ์ ควรต้มเคี่ยวก่อนนำมาใช้นะครับ นี่แหละครับน้ำผึ้งที่เก็บมาเนาะที่เราพาไปดู วันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งสดๆ คั้นสดๆให้ดูเลย เป็นน้ำผึ้งเดือนห้าที่มีสรรพคุณทางยาสูงมากนะครับ ช่วงนี้ก็เหมาะแก่การเก็บน้ำผึ้งมากๆ ส่วนการเก็บก็เหมือนที่บอกไว้ข้างต้นนะครับ ถ้าเราเจอแล้วก็พยายามทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวัน และช่วงเจ็ดวันนั้นจะต้องไม่มีฝนนะครับคุณผู้ชม วันนี้ JinAomsin ก็พามาดูการเก็บน้ำผึ้งเดือนห้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ขอลาไปกับการเก็บน้ำผึ้งเดือนห้าสวยๆน่าทานของเรานะครับ สวัสดีครับ